สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดปาร์ตี้ใน map 6 PM กันนะครับ ในบทนี้คุณผู้ชมจะต้องทำการซื้อ VIP ก่อนนะครับ 50 Robux ทำการสร้างห้อง 50 player เนาะ ลุยลุยลุย อาจจะรอสักพักนะครับในการโหลดฉาก นี่ทำอะไรนะผมก็ลืมแล้ว โอ้ยโรงเรียน นักเรียนคือกลับบ้านช้ากันหลายคนมากครับเดี๋ยวเปิดประตูไปก่อนสแกนเจอผมไม่ได้ใช้เนาะมันไม่มีขึ้น ประตูเปิดเรียบร้อย รู้สึกว่าต้องไปปิดวิทยุนะครับ เดี๋ยวตามไปก่อน อยากให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวปรับความละเอียดนิดนึง รู้สึกว่าผมเล่นกับน้องๆเมื่อวาน มา ฉากในตำนานครับทำไมไม่กลับบ้านคะนักเรียน ไป let's go อุ้ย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 ไป ลุยลุย <laughs> คือวุ่นวายมากครับผม เยอะมาก อันนี้คัสซี่เหมือนเดิม โอเค ไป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 กด E ก่อน ยาวๆเลย ต้องไปจุดเทียนนะครับ คนแทงครับมีครับผม ค่อยๆเดินแล้วกัน ยังไม่เจอคุณสมรศรีเลยนะ เหมือนมีบางคนไปหยิบของรอนะ จุดตะเกียงให้เรียบร้อยปึ๊บสวย เดี๋ยวผมไปเอาเศษตะปูก่อนชั้นล่างมันน่าจะมี2อัน
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
โอ้ยครูสมรศรี
ตาย
ครูสมรศรี <laughs> ครูติดสตาร์ทแป๊บนึง ไปขวาเลยแล้วกัน ไปเอาตะปูน่าจะห้องเกือบสุดท้ายนะ ห้องนี้ ตะเกียงผมมันจะมืดนิดนึงนะครับ มีคนวางไปแล้วหรือเปล่า เหลืออันเดียวครับผมว่าคุณครูติด <laughs> คุณครู คุณครูติดประตูเดี๋ยวลองเปิดดูสิ คุณครู <laughs> คุณครูติดสตาร์น่ะโอ๊ยแป๊บนึง ขาดอันนึงครับผม สบายเลยนักเรียน อาหารอีกอันนึง โอ้แย่แล้ว
หลบไปแม่จะเดิน
อ้าวคุณครูหลุดบั๊กครับโอ้ ชั้นสองหรือเปล่า วุ่นวายมากครับน่าจะห้องนี้มั้ง เช็คให้ทั่วก่อน นี่ห้องนี้ไม่มีใครเข้าไปเลย นี่ห้องนี้โอเคผ่าน อันนี้ก็วิ่งยาวเลยครับอุ้ยซ้อนกันมากแป๊บนึงนะโอ้ไปไม่ถูกเลยพี่ ค่อยๆตามกันไปตามโฟกัสไปละกันอันนี้ผมให้ผู้ชมทำให้ดีกว่า ดูบรรยากาศนักเรียนนะครับ ไปเลยโอ้เยอะมากอ่ะ ตามกันมานะครับ ค่อยๆไป มันก็ไม่แหลกนะครับทุกคน อันนี้คือเล่นได้50คนจริงๆนะ ทุกคนตามกันมานะครับ ตามกันมาเด้อ อ้าว ติด cutscene
วิ่งมาหน้า
โอ้รปภ รปภมองไม่เห็นหน้าเลยรปภ สว่างมากครับผม ผมค่อยๆตามละกันนักเรียนตามกันมาเลยไป บุกถล่มโรงเรียนกัน นึกถึงบรรยากาศใครเคยเข้าค่ายที่โรงเรียนบ้างครับ feel มันได้เนาะ เหมือนเดิมครับไปเอากุญแจก่อน นี่ผมก็ skip ไปเลยนะครับ เดี๋ยวกุญแจลืมไว้ที่คนนู้นฝากไว้ที่คนนี้ ไปครับห้องวิทยาศาสตร์ลงด้านล่างเลย โอ้ไปกันไวมากเลยเนาะ รอผมด้วยครับ โอเคมาข้างล่างแล้ว นี่ออกมาจากตึกนี้แล้วนะครับ สงสัยไปเล่นโยคะมาเนาะหมุนคอได้ขนาดนั้น มากันเยอะจังเลือกโจมตีไม่ถูกเลย ผีคงตกใจมาก ตั้งหลักก่อน จะสวนกันไหมอะ ชั้นนี้หรือเปล่าทุกคนไปไหนกันชั้นนี้ โอ้โอ้โอ้แย่แล้วเจอผีหรือว่ามันสุ่มห้องหรือเปล่า เอาไงโอ๊ยเรียบร้อย มีคนเปิด โอ้โอ้ว้าว ใครไม่อยู่ผมไปก่อนนะ <laughs> ผมมาทางนั้นแล้วกันโอเคมีคนได้กุญแจแล้วครับวาร์ปรวมเมื่อกี้นึกว่าจะรอดเนาะออกมาต้องมาห้องนี้ก่อนรับ cutscene เปล่า แล้วก็ไปข้างล่างมั้งอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆ เขาบอกว่าให้ไปที่พยมทอง building เนาะน่าจะเป็นอีกตึกหนึ่งหรือเปล่า นี่เขาลงล่างกันแล้วน่าจะใช่ โอเค warp รวม ถึงฉากที่ประตูปิดแล้วนะถือว่าไวมากครับไวมากเลย รู้สึกว่ายังไม่ได้ไปตรงคณิตศาสตร์นะใช่ต้องไปตึกนี้ก่อน ต้องมีคนทำ puzzle ก่อน มาแล้วครับชั้น5 feeling เหมือนตอนเข้าแถวขึ้นชั้นเรียนเลยนะครับ กลับมาที่ห้องนาฏศิลป์ก็จะเจอ cutscene ตัวละครนี้ชี้ไปที่กุญแจ จากนั้นที่ผมจำได้คือไปห้องที่ ให้ทำภารกิจคิดเลขอะครับ เอาไปเอากุญแจมาคนหนึ่งเอาผมคงไม่เข้าไปเอาเนาะ ผมกดปิดประตูไม่ได้โถ <laughs> มาคิดเลขคณิตศาสตร์กัน สรุปคือทำกันทุกคนนะครับทุกคนได้รับข้อสอบเด็กดื้อกันหมดเลย A D 8 6 48 5 35 5 35คูณ6 3คูณ6ได้9โอเค ทุกคนต้องรอผู้เล่นคนอื่นก่อนนะครับให้เล่นจนผ่าน โอเคครับเสร็จแล้วไปหารปภกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของผู้เล่นที่มาด้วยกันไม่ควร AFK นะอาจจะเกมค้างหรือต้องรีเลยก็ได้นี่ตามทางไปเลยละกัน วับรวมครับผม ยามมายามผมพาเพื่อนๆมา <laughs> มาถล่มโรงเรียน มาถึงด่านท่อแล้วนะครับอันนี้ ถ้ามาหลายคนน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับช่วยๆกันไปสับวาล์วเนาะ นี่จุดประธานแล้วนะ ประเด็นคือล่อใครแต่มีคนเปิดแล้วนะ ให้คนหนึ่งล่อไปก็ได้ โอ้ย ผมว่าจะตามผีดีกว่า ลองเช็คทางตรงดูก่อน แย่แล้วโดนซูม หนีก่อน โอ้ย เสียงตอนโดนโจมตีน่ากลัวมาก ตอนนี้ได้มา3วาล์วแล้วนะครับ นี่หมุนไปแล้ว มีใครรอดกันบ้าง นี่ก็กรอบไปก่อนแล้วกันหาตัวแทงให้ โอ้ย
Oh no.
มันมาตอนไหน บอกว่าหาตัวแทงให้โดนคนแรกเลยนะครับ เอาผ่านแล้วเหรอ
Yes!
บอกแล้วครับว่าถ้าเล่นหลายคนผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรในคลิปนะ <laughs> ทุกคนช่วยกันเนาะต่อบันไดกัน เดี๋ยวบันไดมาครับผม ปึ๊บ ซึ่ง part นี้ไม่มีอะไรนะครับเป็น cutscene ของด่านครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศของ party mode นะครับซึ่งสามารถเล่นได้50คนจริงๆหากคุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะไว้เราดูกันต่อใน EP ต่อๆไปของเกมนี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ